โอ้ เป็นอะไรไหม ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวครับ เป็นไรไหม
อืม
เยี่ยมไหมคุณ
เอ๊ะ
อืม
อะไรน่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยอะไรกันวะ มันยังจะตามมาอีกเหรอ
ทุก ทุกคนปุ๊บ
โดนพวกเราได้ เออ โดนซะฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะ
หยุด
ฉันเริ่มโกรธแล้วนะ
เรียกมันซะ เออ อะไรกันหยุด ตายซะแกมา เออเดี๋ยวนะ เยี่ยมไหมล่ะเออ ใครที่จะตายกันวะ เออ อย่ามาสู้ให้เสียเปล่าเลยอยู่ไปก็ไร้ความหมาย
โอ้โอ้ไม่ เออฉันต้องสู้สินะ เฮ้อ ไปกันเลย
เฮ้ย
เออ
อย่ามาสู้เลย
ไม่ต้องสู้แล้ว
อย่าสู้ อย่าสู้
ไปกันเถอะ
ก๊อตบอลไม่เพียงพอ คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ถึง เวลาของฉันแล้วเฮีย หยุดซะ การกระทำของแกมันบ้าเกินไป ฮ่าฮ่า ฮ่า มีคนหนึ่งกำลังจะตาย และนั่นเนี่ยไม่ใช่ฉัน คนหนึ่ง เออ นั่นคนตายต้องเป็นแกสิ ออกไปกิน เอ้ยฮ่าฮ่า เออเออเออหยุดมองมาที่ฉัน และ คิดว่าตัวเองจะตาย อยู่ไปแกก็ไม่มีความหมาย ไอ้พวกอัสโซฮะ แก ฮะ และแกคิดว่าแกจะอยู่รอดไปถึงไหนล่ะ เย้ พวกพ้องอีกแป๊บเดียวก็จะมาแล้วฮะ แกเป็นคนตายคนสองสำหรับฉัน เออ เออ ไททันของคุณไม่อยากให้คุณตาย โดยยังไม่มีไร้ความหมายแล้วคุณขณะนี้คุณยังเออ อีกแล้วเหรอแก เออ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า โดนนี่กาซะ เออ ช้าเกินไปแล้ว เออเออ เออเออเออ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ซะ บิช เออฉันไม่สามารถ แกไม่สามารถฆ่าฉันได้ฉันจะแสดง ว่าอีกฝ่ายเป็นอะไรอย่างไร คุณทำได้ดีมากน้องชาย และเคลื่อนย้ายทุกคนไปฐานอย่าไป นะพี่ใหญ่ เออเออ อะไร โอ้ไอ้ผู้ขยะ เออ เออ แล้วแกจะกลัวอะไรล่ะ คุณไม่มี หลบที่เวลาหลบหนี เออ เบื่อแล้วสิเจ้านี่ มันดักทาง